มาแล้วครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาและก็ตกกุ้งครับ วันนี้เรานำเสนอนี่แหละครับ คันตกกุ้ง นี่ คันตกกุ้งยี่ห้อนี้ครับ Hearty Rise Hearty Rise นะครับ เป็นบริษัทของ Produce Tackle นำเข้ามานะครับเป็นคันของไต้หวัน
ครับ
ต้องบอกว่าเป็นคันของ
ไต้หวันไต้หวันใช่ไต้หวัน
ไต้หวันนะครับ มา 3 รุ่นแล้วก็ 3 รุ่นนะครับ 1 2 3 3 สี 3 รุ่นนะครับ เวทที่เห็นจะเป็นเวท UL นะครับ
เออใช่ครับ
นี่ผมไม่ได้รีวิวคันตกกุ้งมานานมาก มีแต่คันตกปลาลอกตกปลา
เออดันดัน ไก่ดันนี้ไม่ถกดุลแล้ว
เราเบื่อแล้วไง ไม่รู้จะตกยังไงละขี้โกงก็ขี้โกงมาแล้ว <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
เขาบอกว่าเราไปตกขอเดียวแล้วได้กุ้งเยอะ เขาก็หาว่าเราใช้สองขอเกี่ยวหน้ามา เราก็บอกมาดูสิ เราใช้ขอเดียว ไอ้นั่นก็บอกว่าเราใช้สองขอมัดแล้วก็ทำเป็นง่ามอย่างนี้ไง
เออ
เหมือนกุ้งมาแล้วก็เราก็ว่าเราบอกไม่ใช่เราขอเดียวจริงๆ เขาไม่เชื่อ เขาไปดูเรายังไง คนจะว่าก็ว่าเราอะนะ <laughs> หัวเชื้อเราดีไง หัวเชื้อข้ามขอบ บอกเลยต้มเองทำเอง
แน่นอน
ใช่ไหม
แน่นอนอ่ะ
โธ่ มาเลย หัวเชื้อร้านเราก็มีเยอะ
มีเป็นพองก็มีแล้วครับตอนนี้มีพองครับน้ำครับ
มีกี่แบบตอนเนี้ย เป็นผง กับน้ำนะ มาผสมกัน
ผสมกันยิ่งหลาย
เข้มข้นยิ่งร้ายเลย ยิ่งร้าย ฝรั่งบอกยิ่งร้ายนะฮะ Hearty Rise ออกมาอยู่ 3 รุ่นนะครับ เป็น Midnight Queen แล้วก็ Hydra
ครับ
นะครับ ราคาเห็นไปแล้วก็เดี๋ยวก็ท้ายคลิปก็จะบอกอีกทีนะครับ เรามาดูแกะเลย 3 รุ่นวางเรียงกันเลย
ได้ครับ
เวทเดียวกัน
ไว้เดียวกันครับ
เวทเดียวกัน 3 รุ่นคือรุ่น Queen Hydra แล้วก็
ครับ Midnight
Midnight
ครับ
Midnight นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างกล่องกันดูนะครับ ข้างกล่องเขาบอกว่าความยาวอยู่ที่ 1.85 เมตร เวลาเก็บแล้วเหลือแค่ 54 เซน เป็นคัน 4 ท่อน top ปลายก็ปลาย 0.6 นะครับ โคน 5.4 โคนก็คือด้ามจับนะครับ เป็นคาร์บอน 99% นะครับ น้ำหนักเวทบอกชัดเจนมาก 32.9 กรัม น้ำหนักไม่ได้หนักมากเลย
ไม่ครับแต่แล้วแต่คันครับ
นะ แล้วแต่คันด้วย
ไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกันด้วยนะ เรามาดูรุ่น Midnight Midnight ก็คือตัว
ตอนนี้ครับ
สีนี้ Midnight คือสีออกเนี่ยฟ้าฟ้า ตัวนี้เป็นมุกนะครับ เป็นมุกเลยนะ เปลือกหอยเขาเรียกว่าเปลือกหอย
ดำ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 แทบสบายนะ
นี่ ใช่ด้ามก็สวย
มันเป็นลายมันสบายครับ
ด้ามตัวนี้เลยครับ ด้ามสวยมาก ดูตูดครับ คลิปนี้เนี่ยเอาชัดเจนเลย นานๆจะได้ถ่ายคันตกกุ้งที ช่วงนี้คันตกกุ้งแบบเยอะมาก เป็นเวท UL ดูครับ เนื้องานสวยมาก หัวจุก หัวจุกตามนี้ มาดูข้างกล่องกัน ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ 1.87 เมตร เก็บแล้วอยู่ที่ 54.8 เซน เป็นคัน 4 ท่อน ปลายอยู่ที่ 0.6 มิล ด้ามโคนอยู่ที่ 5.2 มิล เป็นคาร์บอน 99% นะครับ น้ำหนักตัวนี้เบามาก
ใช่ครับ
21.5 กรัม
ก็ไม่ใช่เป็นดำอาริวครับมันเป็นดำ
กรัม มา
แต่สวายมากครับ
ถือเลย
เอามาแล้ว
รู้สึกแอร์ไม่โดนแอร์ว่ะ
แอร์ไม่มีครับ
พัดลม <laughs> กดได้ไหม
<laughs> โอ้เบอร์แสงเร็วปิว
ถึงไหม
เบอร์2ก็ได้นะ
อ่ะ มาดูกัน ถอดจุกดีกว่าคุณไม้ เมื่อกี้เรา
เจอกันเนี่ยอะไร
ถ่ายโคนละ ถอดช้าๆ ถอดจุก ปลายแบริ่ง ปลายแบริ่ง
ครับ
บอกเลย ปลายแบริ่ง ปลาย 0.6 นะครับ คือตัวนี้นะ 0.6 มิล นะครับ 0.6 มิล เป็น 4 ท่อน เมื่อกี้เขาบอกไหม 4 ท่อน
สี่ห้องครับ
4 ท่อนนี่ครับ section นี้นะครับ 4 ท่อนนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Midnight นะฮะ กล่องตามที่เห็นเลย ราคาก็ตามที่เห็น มาดูท่อน นี่นะ ถามกันหลายคน บางคนบอกว่านี่ท่อนหนึ่ง แต่ส่วนมากละ ก็คือท่อนหนึ่งเพราะบางคนเขาจะเอาด้ามจับเป็นท่อนหนึ่ง
ใช่เหรอ ไม่ใช่ครับ
ลูกค้าหลายท่านคือเข้าใจผิดบอกว่าท่อนด้ามจับคือท่อนหนึ่งไม่ใช่นะครับ
ข้อนี้ ไม่ใช่ท่อนปลายครับ
ท่อนหนึ่งคือท่อนปลายนะฮะ ท่อนปลายที่หักนะฮะ ปลายเนี่ยส่วนมากจะเป็นปลายโซลิด
ใช่เดี๋ยวไปโซเลนหมดเลยครับ
เป็นตัน ตันหมดเลยนะครับ เขาจะมีเซนส์ในการชั่งกุ้ง
เข่าแล้วก็มันจะเหนียวครับ
เวลาเราจะชั่งเราต้องใช้ปลาย ต่อมาคือท่อนที่2นะครับ ท่อนที่2ก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะ ปึ๊บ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 ท่อน2มาแล้ว ดูปลาย ดูปลายท่อน2ตามมาด้วยท่อน3ท่อน3สีเหมือนท่อน2แต่เนื้อแบงก์ก็จะใหญ่ขึ้น
ครับ
นะครับ ท่อน2นะ ขออีกอย่างคุณไม้ หมุนตูดออกให้หน่อย มีคนอยากเห็นเนื้อแบงค์แน่นอน มีคนอยากเห็นเนื้อแบงค์แน่นอน เดี๋ยวถอดให้ดูเลย ดูแค่ข้อเดียวก็รู้เรื่องแล้วครับ
ใช่เลยครับ
จะไปเทียบกับโปกีไม่ได้นะ
แต่ว่าแต่เกรดมันถึง
นี่ครับ
ใกล้เคียงกันเลยครับ
เกรดใกล้เคียงเลยนะ ดูเนื้อแบงค์ความหนาครับ
ความหนาความเหนียวคือ
นะนี่เราถอดให้ดูเลย
ยิ่ง ยิ่งเว็บยิ่งจะ
ฮะ
เป็นเกรดดีนะถ้าเป็นคาร์บอนนะ
เดี๋ยวไม้สไลด์ออก จับหน่อย
ไอ้เนี่ยเวทออนเลยครับ
UL โอ้เบาเบาเบา
เบาครับ
น้ำหนักลงตูดมือได้ดีมากเลย
ใช่มันทวงไอ้ท้ายครับ
นะท วงท้ายตรงนี้น้ำหนักมาขึ้นตรง อุ้งมือผมนี่ได้ดีมากเลยนะนี่ ดูไม่ได้จับคันกุ้งมานานมากไหม รู้สึกแบบว่าคันนี้อ่อน UL UL จริงๆ UL จริงๆนะฮะอ่ะไม้เดี๋ยวเราค่อยชั่งดูดีกว่าไหม
ช่างดูเลยดีกว่าครับ
อ่ะชั่งดูเลยอ่ะ
ทีละคันเลยครับ
มา นี่มีนักตกปลาเข้ามาในร้าน เดี๋ยวต้องสักครู่นะฮะ ไม้ออกกล้องได้เหรอ
ยังยังยัง
อ๋อออกกล้องไม่ได้แต่ไม่เป็นไร
ยัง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 สิ
ไม้เขาผอมลงมากเลยครับคางเป็นชั้นเลยนะ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าเดี๋ยว
ระวังปลายนะไม่เกี่ยวกันแล้วนะ ไม่เกี่ยวกันแล้วนะ
เดี๋ยว วางไว้วางแล้ว อ่ะ โอ้ทูออนออน
อ่อนไหม
เรือออนครับ
ไหนไหนลองชั่งดิ โอ้ลงท่อน1ท่อน2มาท่อน2
ยังไม่คืน
ขึ้นท่อน3 ตะกั่วยังไม่ขึ้นเลยนะฮะตะกั่วนี่นะไปนี่ชี้ผมนี่นะ
ยังไม่คืนครับ กำลังจะคืน
ยังไม่ขึ้นกำลังจะขึ้นอ่ะดูช่วงกำลังจะขึ้นครับ
โอ้
โค้งมานี่เลยโค้งมาโค้งมา
ยกแล้ว
สวยมาก UL ลงแค่ท่อน1ท่อน2ลงถึงท่อน3 UL นะฮะท่อน4นี่ Power Lift
แต่พาวลิฟดีนะ
ใช่ Power Lift ดีนะนี่ดูช่วงคันครับโค้งสระอาครับ
ย กตะกัวมันเบามากนะ
ยกตะกั่วเบามาก
มันเบานะ
ตะกั่วลอยนะ
อะไรครับ
ตะกั่วลอยแล้วครับ ตะกั่วลอยนะครับตัวนี้คือตัว Midnight นะฮะ Midnight น้ำหนักคันอยู่ที่ 2.15 21.5 กรัม นะความยาวอยู่ที่ 1.87 เมตรวัดแบบละเอียดเลย
ของน้ำเลย
ตัวนี้โค้งสวย โค้งไงนี่ ปลายอยู่นี่โค้งขึ้นมานี่แหละครับโค้งขึ้นมาตามนี้แหละครับลงไปที่ มือคุณไม้จับครับลงโค้งสวย Power Lift มาเหมือนกันนะครับคัน UL นี่ถือว่าโค้งสวยนะมันไม่ได้ลงเฉพาะท่อน1นะครับท่อน1ท่อน2จนมาถึงท่อน3ช่วยดึง ดีแปลว่าเก็บกุ้งได้เร็วขึ้น
พาวลิฟดีมาก
ใช่ Power Lift ดีมากคือไม้อยากขายของครับต้องบอกว่าดี
โอ้มันดีจริงครับ
ดีสิราคาตั้ง 2,900 ไม่ดีได้ยังไงไหม
เอา โอ้แต่ยกขึ้นมารู้สึกว่าพาวลิฟมัน
<laughs> เข้าใจคือตะกั่วมันลอยแล้วไง
น่าจะสูงกว่าพาวลิฟน่าจะสูงกว่า
ใช่
ไอ้คีย์คอแพงๆที่มันคุกคองานอ่ะ
เรา อันนั้นมันโค้งถึงท่อน4เลย
แต่ว่ามันพาวลิฟดีจริงๆอ่ะ
ใช่อันนี้
มาดีกว่า
เน้นช่างแล้ววัดเก็บกุ้งเร็ว
ดี กว่าโปกี้นะไอ้ดิผมมานะไอ้พาวลิฟนะ
ไอ้อย่าไปพูดยี่ห้อดิ
เพราะ
<laughs> มันดีอยู่แล้วดูราคาตัวนี้ ดูราคาตัวนี้อ่ะ ตามมาด้วยรุ่น สีชมพูดีกว่า Queen
Queen Queen Queen
Queen ครับเดี๋ยวเรามาดูรูปทรงกันครับ
อ่ะ เดี๋ยวเอาพอไว้ก่อนพอไว้ก่อนพอไว้
เอาครับมาต่อกันนะครับ การคัน Hearty Rise นะครับ รุ่น Queen นะครับ เอามาดูข้างกล่องกันก่อนนะครับ ความยาวอยู่ที่ 1.85 เมตรนะครับ เก็บแล้วก็คือนี่ครับที่คุณไม้ถือจากตูดคันจนถึงปลายคันนะครับ ยาวอยู่ที่ 54 เซน 4 ท่อน น้ำหนักอยู่ที่น้ำหนักคันนะเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย 34.6 กรัม แต่ละคันเนี่ยคือจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ ในเรื่องของความยาวในเรื่องของน้ำหนัก แต่ปลายนี่ปลาย 0.6 เหมือนกันหมดเลย
ครับ
แต่โคนก็ไม่เท่ากันนะครับโคนตัวเนี้ยเหมาะสำหรับผู้หญิง
ไม่เท่ากัน
หรือว่าใครที่แบบชอบความมุ้งมิ้งหน่อยก็นี่แหละครับ ด้ามตัวนี้อยู่ที่ 5.4 มิลนะครับ เป็นคาร์บอน นะ ราคานี้ ดูครับ ตูดคันเป็นไง มีที่เสียบขันด้วยนะฮะ ตัวนี้ครับ สีสวยออก เขาเรียกว่าอะไร ชมพูมุก
ภูดันแบบดันดันหน่อยด้วย
นะ ตัวนี้เขียนว่า Queen นะครับ 1.8 UL Action เป็น UL นะครับ สีตามที่เห็นในกล้องนี่เลยนะ อันนี้ใช้มือถือถ่ายนะ แต่ก็ถือว่า ชัดใช้ได้ ถอดจุกถอดตูดมาดูก่อน ดูเนื้อแบงค์ คันไต้หวันนะครับ ราคาสูง ราคาสินค้าตามคุณภาพ
ใช่แล้วครับ
บอกเลยนะครับ สินค้าตามคุณภาพ ราคาตามคุณภาพนะครับ ดูครับ เราจะไปเทียบกับโปกีไม่ได้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ
โอ้แต่ใกล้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 เคียงใกล้เคียงครับ
ตัวเนี้ย เผลอๆสูสีเป็นคู่แข่งกันเลย
สูสูสีจริงๆครับ
คู่แข่งกันเลย เพราะว่าโปกีเขาจะมีเนื้อแบงค์ตัวนี้ใช่ไหม
อันนั้นจะเป็น
บัง
เป็นร่องเป็นร่องอันนั้นมันเสริม
เป็นร่องไว้ล็
อันนั้นเสริม
อกหลุดอะไรอย่างนี้เป็น option เสริมแต่ดูเนื้อแบงค์ตัวนี้
อันเสริม ดีแน่นอนครับ
สวยนะ บอกเลยสวยเนื้อแบงค์ หนานะ ดูอย่างนี้หนาแต่เบา
ใช่แล้วเบาครับ
<laughs> เบาและดี คาร์บอนเขาเรียกอะไรเส้นใยเขาเกรดคุณภาพดีกว่า
มัน ใช่
บอกไว้ก่อนนะ
ใช่แล้วครับ
ลองมาจับที่ร้านดู คือถ้าเราพูดเงี้ยไม่เห็นของนะ มาดูที่ร้านแล้วลองมาจับดู เราจะได้รู้ถึงคุณภาพของคัน
คุณอ่ะ ใช่ แล้วคุณดีนานนั้นเนียนจริงๆนะถึงสีถึงอะไรนั้นเนียนหมดครับ
งานเนียน คุณไม้บอกงานเนียนจริงๆนะครับ
นั้นเนียนนะ
ดูครับ ปลายแบริ่ง ปลาย 0.6 ท่อนที่ 1 ผ่านไป มาดูท่อนที่ 2 ท่อนที่ 2 ก็จะเป็นสีนี้แหละครับ สีชมพูแล้วก็ตามด้วยขีดอย่างนี้ แบงค์ตัวนี้เป็นแบงค์เกลียว แบงค์เกลียวนะครับ ดูปลายด้วย นะครับ นี่ ตัวนี้เป็นสีชมพูพ่นไฮไลท์ลงมาก่อนที่จะเป็นท่อน3นะเขาเล่นสีได้ดีนะ ไฮไลท์ท่อน3มาครับ เห็นไหมต่อนี่มานี่ ท่อน3มานี่ปุ๊บนี่ก่อนจะเข้าท่อน4เขาจะ ว่าไปก็เหมือนไลท์สีอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ครับ
ไลท์สีให้มันก่อนที่จะมาเข้าท่อนโคนท่อนจับนะครับ นี่แหละขอจับหน่อยก่อนที่ไม้จะเอาไปชั่งโอ้เบา คันบอกว่าไม่น่วมนะคันไม่น่วมเลย
นัวมาก
ไม่น่วมนะ 2,900 บาทนี่
โอ้
ไม่น่วมนะปลายนี่คือเป็นปลายอ่อนไว้สำหรับช่างวัด weight action เป็น UL นะครับ UL น้ำหนักขึ้น ตูดคันได้ดีนะ น้ำหนักชั่งตูดคันได้ดีเวลาชั่งกุ้งเนี่ย เอาด้านเนี้ยน้ำหนักขึ้นตูดคันนี่นะ มาที่อุ้งมือเรานี่นะมันจะขึ้นมือได้ดีมากเลย ดูครับอันนี้สะกิดเบาๆนะปลายทำงานดีครับ เน้นชั่งเน้นชั่งเน้นวัด ผ่านไปแล้วกับคัน Queen นะมาดูคุณไม้ ดูคุณไม้ เป็นไงบ้าง ตะกั่วนอนอยู่นะ
อ่อนอ่อนตัวนอนนี่ครับ
ตะกั่วนอนอยู่นะดูปลายคันครับ ดูปลายคันครับ
นอนอยู่ยังนอนอยู่ครับ
ตะกั่วยังนอนนะครับท่อนหนึ่งไปก่อนแล้วนะ
นอน โอ้ลงทั้งเกือบโคนแล้วครับยังไม่ขึ้นครับ
เอาเอียงกล้องหน่อยเอียงกล้อง
ยังไม่ขึ้นกำลังจะต่างขึ้นครับตอนนี้ครับ
ดู กำลังจะตั้งขึ้นเวทตัวนี้ เฮ้ยทำไม Queen ดู action สวยคือความโค้งสวยกว่าคันเมื่อกี้ไหม
มันจะอ่อนกว่าขันเมื่อกี้น้อยนึงนะ
Hydra อ่อนกว่าคันเมื่อกี้นิดนึงนะครับ
แต่ว่า
คือไม่ได้อ่อนต้องบอกว่า action สวยกว่า action การโค้งของคัน
ก็อ่อนกว่านิดนึงก็อ่อนกว่านิดนึง
สวยกว่าอ่อนกว่าอ่อนแต่ไม่ยวบนะ
ไม่ยอมแน่นอนครับ
อ่อนไม่ยวบตึงมือต้องบอกว่าตึงมือเลยนะครับ
นี่ช้าง
มันลงท่อนหนึ่ง
วัดดีแน่นอนอ่ะ
ช่างวัดเดี๋ยวดูผมถอยระยะมาอีกอ้าวไม้วัด
ช้างวัดเลยครับ
ดูครับวัดแล้วตึงตึงตึง ตึงเด้งเลยอะตึงแหมเอาใหม่เอาใหม่1 2เตรียมวัดปุ๊บดูครับ ตึงมาก 1 2 มาถึงท่อน3เลยว่ะ
เส้นคันยังดีครับ
มาถึงท่อน3 สวยสวยบอกเลย
ของลงงามมากครับ
สวยมาก ดูดิโค้งสวยจริง 2,900 บาทรุ่น Queen รุ่น Queen บอกเลย ตึงไหม
ตึงครับ
เวลาขึ้นนี่รู้สึกดีเลยใช่ไหม
สวยงาม โอ้เส้นวายอะ
ตะกั่วลอยนี่ เวลาตะกั่วหมุนนี่เรารู้สึกมือเลยนะ
เส้นใช่เส้นวายกันนะ
นั่นแหละคือรุ่น Queen ถามว่า Midnight กับ Queen น่ะมันต่างกันเยอะต่างกันไม่เยอะนะเพราะว่าเนื้อ blank มันคือตัวเดียวกันแต่ถามว่าเมื่อกี้คือ
ไม่ ไม่
Midnight กับ Queen น่ะ
ไม่น่าจะ ตัวเดียวกันอะคนละรุ่นอะ
ใช่ใช่คือคนละรุ่นแต่ action น่ะมันคนละอย่าง
มันก็ใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียง
แต่ว่า Queen
ตัวนี้จะตึงตึงนิดนึงMidnight
Queen จะอ่อนกว่านิดนึง
Midnight อ่อน
เยอะ
Midnight ออกแบบ UL นั่นแหละแต่คือจะมีความตึงหน่อยแต่ถ้าเป็น
ถึง
Queen จะมีความอ่อน
จะ อ่อนกว่าน้อยนึง
ความอ่อนแต่ก็ตึงมือนะนิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
Queen นี่ชอบ action สวยๆโค้งสวยๆนะครับ โค้งสวยๆต้อง Queen นะเอาวางล่างแล้วกันแม่ไหลอยู่ได้ อ้าวต่อมาเป็นคัน Hydra
ครับ
ยี่ห้อ Hearty Rise นะรุ่น Hydra นะครับรุ่น Hydra เป็น UL นะโอ้ Hydra ราคาพุ่งขึ้นมาเลย
ใช่แล้ว
อีก 100นะฮะแปลว่า
แต่เหนียว ครับเหนียวเหนียว
Hydra ต้องโอเคแน่นอน ความยาวของคัน Hydra เวลายืดออกทั้งหมดนะครับ 1.85 เมตร เก็บแล้วอยู่ที่ 54 เซนนะครับ เป็นคัน 4 ท่อน น้ำหนักคันเพิ่มขึ้นมานะ 3ไม่ได้เพิ่มดิ เบา ต้องเบา เพราะว่าเมื่อกี้คัน Queen อยู่ที่ 34.6 นะ มาคัน Hydra อยู่ที่ 32.9 กรัม ปลายอยู่ที่ 0.6 โคนอยู่ที่ 5.4 เนื้อ blank เป็นคาร์บอน 99% นะครับ รุ่น Hydra ตัวนี้อ่านว่า EB คือกุ้ง
ใช่แล้วคุณ
นะ มาดูกันเลย รูปร่างหน้าตาค่อยๆหมุนเลยจ้ะ มันรูปอะไรอ่ะ รูปอะไรอ่ะ
คือไฮจ้าครับ
ปลาหมึกมีเขาเหรอ
ไฮจ้าไฮจ้า
อ๋อ รูป Hydra Hydra คืออะไรไหม ภาษาอังกฤษอ่ะ
มันเป็นอันนั้นไม่เหรอเป็น
เทพปีศาจเหรอ
ไม่ใช่เป็นอันนั้นไม่เหรอของไออะไรวะ comic มาร์เวลเหรอ
Comic
มาร์เวลมาร์เวล
Marvel
อ่า
Marvel Marvel นะ Marvel
อ่า
หมุนหมุนหมุน หมุน ขอดูตูดคันหน่อยคุณไม้ ตูดคัน เนื้อ blank อ่ะ ถอดเนื้อ blank ก่อนเราจะขึ้นไปท่อนบนนะ
ได้เดี๋ยว
เสื้อมอคโคลี่นี่สวยจังเลยเนาะ เนื้อ blank เขามันแวบมันแวบเลยอ่ะ
มันยิ่งมันยิ่งเป็นคุณภาพดีแหละ
อ๋อคุณไม้บอกว่าเนื้อ
กระเพาะอะ
blank ยิ่งมันยิ่งคุณภาพดีนะ คือมันก็เหมือนชิงหลิวใช่ไหม ชิงหลิวนี่เนื้อ blank ยิ่งมันก็แปลว่ายิ่งดีใช่ไหม
ใช่มันก็เป็น ใช่ครับอันนี้มันคือ
ดูซิ แค่ตามนี้แหละ อ้าวเก็บ เดี๋ยวมาดูท่อนบนกัน หลังจากผ่านด้ามจับไปแล้ว เดี๋ยวขอดูตรงนี้หน่อย นี่ครับรุ่น Hydra ครับ พิมพ์ตรงนี้ 1.8 UL ดูงานครับ งานเขาละเอียดขึ้นนะ
ใช่ละเอียดมากครับ
เป็นงานที่ เอาพูดตรงๆนะ
สวยจริงๆนะ
คืองานดีมาก และในราคา
ใช่
3,000 บาทนี่ถือว่างานดี เนื้อแบงค์ตามที่เห็นนี่คือ
แรงไลท์เอ็กครอสกับ
X Cross แท้เลยนะ เนื้อแบงค์ X Cross แท้ ไม่ใช่พิมพ์ลายแน่นอน ไม่ใช่สติกเกอร์แน่นอน บอกไว้ก่อนนะ X Cross แท้ครับ มาถึงนี่นะครับ สวยมาก จุกจุก จุกคือเป็นลักษณะจุกแบบนี้นะครับ
ดีมาก
มาดูปลายครับ ปลาย solid ครับ 0.6 มิล โอ้ สีดำนี่สวยจริง
ใช่ครับ
ชอบเลยหลงรักเลย แต่ 3,000 บาทนี่ก็เก็บเงินกันก่อนนะ เดี๋ยวเรา รอคนละครึ่งออกแล้วกันนะคุณไม้นะ <laughs> มาดูครับ ท่อน 1 ท่อน 2 มาท่อน 2 นะครับ ท่อน 2 เป็นสีแดง ตามมาด้วยนี่เลย ดำแดงนี่มันเป็นสีคลาสสิกจริงนะฮะ เลื่อนไปครับ เลื่อนไปเลยครับ เลื่อนไปเลยครับ ท่อน 2 มาท่อน 3 ท่อน 3 นี่ ใหญ่ขึ้นมาละ เนื้อแบงค์เป็นเกลียว นะฮะ สุดแล้ว เหลือได้จับแล้วในราคา 3,000 บาท บอกเบาๆ 3,000 บาท ลูกค้าเริ่มเข้าร้านครับ เบาดีแท้
ใช่ครับ
เบาดีแท้ แล้วก็น้ำหนักขึ้นตูดมือได้ดี ขึ้นอุ้งมือได้ดีมากเลย เนี่ยเราจับเงี้ย มันกดหลังได้ดีนะ การถ่ายน้ำหนักถือว่าโอเค ไม้ balance คันให้ดูหน่อย
ได้ ไม่เยอะอ่ะ
ดีงาม คืบหนึ่ง ดีงาม ประมาณ 20 เซนนะ ประมาณนี้นะ
ใช่แล้ว
balance ได้สวยมากครับ ตัวนี้นะ ความยาวอยู่ที่ 1.85 เมตร เมตร 85 นี่แหละ เอาละ เรามาชั่งมา เดี๋ยวถือคันให้ ไหนขอลองชั่งดูดิ ปล่อยยัง
แล้ว
โอ้โห โอ้โห รีบแบบ โอ้ย เบามากเลย
ใช่แล้วแต่กลัวมันเบา
เฮ้ยเบามาก
ก็บอกแล้วพาวลิฟ
เนี่ย ผมยกหมดเลยนะ
พาว
ตะกั่วลอยนะเนี่ย
พาวลิฟ พาวลิฟดีมาก
เฮ้ย เบามาก เบา ไม่ได้ขัดขืนมือ ปกตินี่มันจะมีดื้อมือนะเขาเรียกว่าดื้อมือ
ใช่เลยครับ แต่นี่คือ
เฮ้ย
power lift คันดีจริงๆครับ
เฮ้ยโอเคปกตินี่บางทีแบบน้ำหนักมันมาลงที่มือเราหนักเกินเลยนะถ้าตะกั่วไซส์นี้อ่ะ
ใช่เลย
มันเหมือนเราไปยกอะไรที่มันหนักเพิ่มขึ้นมาอีกอ่ะแต่ตัวนี้มันเหมือนแบบไปแบ่ง
ใช่ เบาครับ
เบามือเราลงอ่ะ
ใช่ power lift ดีครับ
ใช่ใช่บอกเลยว่าใช่ นะ นี่ครับดูตะกั่วครับ กำลังนอนนะฮะ ช่างละดูท่อนปลาย
ยังนอนอยู่ครับ
ท่อนปลายนี่นะปลายอยู่ไหน
ยังนอนอยู่ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ปลายอยู่นี่หน้ากล่องผมนี่นะ นี่ครับโค้งขึ้นมา
ยังไม่ได้ยกนะ
โค้งขึ้นมาโค้งขึ้นมา นี่นะครับปลายอยู่นี่นะ อยู่บนกล่องนี่นะครับเนี่ยนะผมดันอยู่นี่นะ อ่ะยก
ยกแล้ว ยกแล้ว
เอาปลายยกแล้วปลายยกแล้วมาดูนี่นะ มาดูนี่ครับ
อันนี้คือน้ำแบบ อันคือน้ำแล้วนะ
ลอยละ คัน สูงขึ้นอีกดิเอามือ โอ้โห สวยสวย ลงสวยเลย บอกว่าลงสวยมาก 3,000 บาทรุ่น Hydra ครับเป็นเวท UL นะครับ Power Lift ดีดีจริงๆคุณไม้บอกว่าดีเลยแหละ
ดีครับดี ดีเลยครับ
โปกีสู้ไม่ได้เอาพูดจนตามตรงนะพูดตรงๆเลยนะโปกีนี่สู้ยังไม่ได้นะ
<laughs>
อย่ามาว่าผมนะผมจับมานี่คือโปกีรุ่นเนี้ยมีคนสั่งจองผมก็ลองมาแล้วผมก็ใช้มาแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็น นู่น ไม่ว่าจะเป็น Black Panther หรือว่าตัว Transformer นะ บอกเลยพอมาจับรุ่นเนี้ยผมรู้สึกว่าดีกับมันมาก รู้สึกว่า
เอาลิฟต์ดีครับ
<laughs> Power Lift ดีคนละเรื่องเลย
ครับ
อันนั้นแบบว่าเราวัดไปยังมีดื้อๆมือเหมือนแบบเราอยากเล่นกับกุ้งเยอะๆใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเบามือ
ใช่ ใช่เลยครับ
มันเบามือเว้ยเวลาวัดอะรู้สึกแบบ ไม่เหนื่อยอะ เอาละเรามาพูดถึงเรื่องราคากันนะ
ครับ
Hydra มาวาง
อ่ะ
ตัว
วางแล้ว
Hydra ตัว Queen ตัว Midnight นะฮะราคาตัวเนี้ยมีเฉพาะราคาตัวเนี้ย มันจะมีราคา 2,900 กับ 3,000 นะฮะ แล้วก็ มีเฉพาะระยะ 180 ระยะเมตร8เท่านั้นนะคะ Action เป็น
ใช่
UL นะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ตัว
Midnight
Midnight ราคาอยู่ที่
2,900
2,900 ความยาวเมตร80 ตามมาด้วย
ครับ ครับ
คันรุ่น Queen นะครับราคาก็อยู่ที่ 2,900 เหมือนกัน
ครับ
ความยาวอยู่ที่เมตร80 Action UL ตามมาด้วย คันรุ่น Hydra Hydra นี่สวยสวยดูเนื้อแบงค์ครับ ราคาอยู่ที่ 3,000 บาท ความยาวอยู่ที่1.80 เมตรนะครับ เป็นรุ่น Hearty Rise นำเข้าจัดจำหน่ายโดยบริษัท p d u Tackle นะครับ
Reduce.
รุ่นนี้เลย บอกเลยมีแค่ 3 รุ่น ชอบรุ่นไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้ 2,900 กับ 3,000 ค่าจะส่ง 80 บาท EMS แพ็คให้เลยนะครับ ใครจะซื้อทุ่น ใครอยากได้อะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลาและตกกุ้ง ไปก่อนครับ ขอบคุณครับที่รับชมแล้วก็ติดตามครับ